ครับก็ กราบขอบพระคุณนะครับที่มา ทำข่าวให้ผมนะครับ ที่มาที่ไปของเชียงใหม่ริเวอร์บีชครับก็คือคอนเซปต์ง่ายๆครับคือผมเนี่ยเป็นคนปักใต้นะครับ ก็อยู่กับทะเลมาแล้วก็มาอยู่เชียงใหม่ประมาณ 30-40 ปีนะครับ ก็เลยช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องเราเนี่ย บางทีอยากไปทะเลแต่ไม่ได้ไปเพราะสถานการณ์ก็เลยคิดว่าเราก็จำลองทะเลนะครับจำลองทะเลแบบปักใต้เกาะสมุยอะไรเนี่ยครับเพื่อให้พี่น้องเชียงใหม่เนี่ย หรือภาคเหนือนะครับก็ได้มานั่งพาลูกพาหลานมาดูชายหาดทะเลนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำก็คือว่า ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรมากมายนะครับแต่ให้ลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องก็เราลูกเด็กเล็กแดงนะครับ มาใช้พื้นที่นี้อย่างมีความสุขนะครับเราก็ไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูนะครับ และสถานที่นี้เราก็แบ่งเป็นมันมีทั้งหมด31ไร่ครับเขตน้ำปิงนะครับแล้วก็จะมีแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือลักษณะชายหาดทะเลนะครับ ส่วนที่2ทางโน้นก็เป็น สามหย่อมนะครับและส่วนบ้านต้นมะขามก็จะมีขายกาแฟอะไรพวกนี้แล้วก็มีแปลงดอกไม้ทั้งหมด แล้วก็จะมีพิเศษก็คือว่า เราจะมีผักของโครงการหลวงมาปลูกนะครับพื้นที่ที่ปลูกผักทั้งหมดนะครับเราให้ปลูกฟรีครับเราไม่ได้คิดตังค์จากผู้ที่มาปลูกผักนะครับแต่เป็นผักปลอดสารพิษเพื่อจะ เอาวัตถุดิบต่างๆเหล่านี้ครับมาใช้ในร้านอาหารของเรานะครับ ก็คือวัตถุประสงค์หลักๆก็คืออยากให้หนึ่งชุมชนที่นี่ก็มีรายได้ด้วยนะครับและพ่อแม่พี่น้องในเขตบ้านเราภาคเหนือก็มีสถานที่พักผ่อนแห่งใหม่แล้วก็ส่งเสริมให้คนมีงานทำนะครับ และในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยคนตกงานกันเยอะนะครับเราก็พยายามจะหาที่กว้างๆเพราะว่าพื้นที่แคบๆเนี่ย อาจจะกระจายเชื้อนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็มีปัญหาเพราะคนมันก็ลำบากนะครับไม่ค่อยมีงานทำ ผมก็เลยคิดว่าเราทำงานตรงนี้และพื้นที่กว้างเนี่ยมันก็จะช่วยเหลือรัฐบาลทางหนึ่งที่ไม่ให้คนตกงานนะครับส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่ให้สังคมมันอยู่ได้พี่น้องในชุมชนเราก็มาใช้ฟรีอย่างวันที่10ถึงวันที่15นะครับ ทางโน้นนะครับผมก็จะให้พี่น้องในชุมชนเนี่ยครับมาขายของฟรีทั้งหมดเราไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับยกเว้นค่าน้ำค่าไฟกันนั่นเองครับ
ครับแล้วใช้เงินลงทุนไปประมาณเท่าไหร่ครับผม
อ๋อเงินลงทุนเนี่ยครับเราก็ไม่ค่อยมีตังค์นะครับคิดแบบทั้งหมดเนี่ยเราคิดกันเองหมดครับเราก็อาศัยเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มีความรู้เช่น landscape ภูมิทัศน์ช่างไฟอะไรพวกนี้แต่ว่า เราได้บุคลากรเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมทำงานกันมา เช่นไฟที่เปิดทั้งหมดเนี่ยก็ เป็นวิศวกรที่ได้วุฒินะครับมาช่วยนะครับก็มีไม่กี่คน อย่าง landscape ต้นไม้เนี่ยก็ได้น้องผมอาจารย์มอแม่โจ้นะครับมาช่วยกันทำแต่เขาไม่ได้คิดเงินคิดอะไรนะครับแล้วก็เราก็คิดว่า ทั้งหมดเนี้ยที่ทำเนี่ยก็คือแบบว่าเราฝันอยากเป็นอย่างนี้ฝันอยากเป็นอย่างนี้และให้พี่น้องมาสัมผัสได้อะไรเนี่ยครับไม่ได้หวังผล ประโยชน์ตอบแทนกำไรเยอะแยะมากมายครับในการลงทุนครับ
พอจะบอกตัวเลขได้ไหมครับว่าลงทุนประมาณเท่าไหร่
อ๋อลงตัวเลขไปวันนี้ก็เป็นหนี้เยอะครับ <laughs> ไม่อยากบอกตัวเลขเพราะมาเนี่ยพวกผมก็ไม่ได้มีตังค์และเราก็ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อน แต่วัตถุประสงค์หลักๆที่ทำก็คือทำด้วยความรักนะทำแล้วให้คนอื่นเขามาใช้บริการและเขามีความสุขกลับไปเพราะชีวิตคนเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายว่ากำไรหรืออะไรแต่กำไรก็คือให้คนมาเที่ยวและมีกำไรนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับต้องกราบ ขอโทษด้วยที่บางท่านมาแล้วอาจจะไม่รับความสะดวกสบายเพราะว่าอาหารอะไรทุกอย่างคือผมเนี่ยเป็นมือใหม่แต่เรามีความตั้งใจในการทำตรงนี้สูงครับแต่คิดว่าประมาณอีก 3-4 เดือนนะครับทุกอย่างที่นี่มันก็เต็มนะครับก็ช่วยเหลือรัฐบาลทางอ้อมครับ
ครับ
ครับผม
แล้วเราในช่วงโควิดที่จะ มีการระบาดกลับมาระบาดในพื้นที่เชียงใหม่นะครับทางเราได้มีการเตรียมพร้อมอะไรในการป้องกันในพื้นที่หรือเปล่าครับ
อ๋อ ก็คือเนี่ยผมเนี่ยนอกจากทำที่นี่แล้วเนาะ ผมมีสถานประกอบการร้านอาหารอีกที่นะครับก็ใหญ่เหมือนกันนะ ก็ประมาณ 3-4 ไร่นี่แหละเพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆเนี่ยเราจะทำ เหมือนกับที่รัฐบาลกำหนดนะครับมีการตรวจวัดมี ห่างโต๊ะห่างอะไรเนี่ยซึ่งธุรกิจตรงเนี้ย เราเริ่มใหม่แต่ผมมีธุรกิจอีกตัวนะครับในพื้นที่ 4-5 ไร่เหมือนกันนะครับซึ่งเรามีประสบการณ์แล้วก็ดำเนินการตามรัฐบาลทุกอย่างครับ